ครับคลิปนี้ก็เป็น EP 2 นะครับ ก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
Great Wall
Great Wall Motor นะ อยู่ที่ขอนแก่นนะ ก็หาไม่ยากนะเพื่อน อยู่กับตรงข้ามเนี่ย
ผมครับ
โฮมฮักตรงนี้นะ ตรงข้ามกันเลย ก็พามาดูไซส์เล็กของ รถ Haval เนาะเขาเรียกกัน Haval
โจไลออน
Jolion ยังไม่ชินปากสักทีนะ <laughs> รุ่นนี้นะ ก็ มาดูกันเลย คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
999,000ครับ รุ่นท็อปสุดเลย
999,000 รุ่นท็อปสุดแล้วอัตราการดาวน์การผ่อนเป็นไงบ้างครับคันนี้
ครับ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 10%ดาวเริ่มต้น 10%นะ
ดาว 10% ก็
ก็คือ 99,000ใช่
99,000 แล้วก็ผ่อนก็
ผ่อนเริ่มต้นก็9,870 บาทที่84งวดดาว 30%
ดาว 30% ก็คือผ่อนไปแบบ 84งวดก็ 7 ปี
ใช่ครับ
ยาวๆเลยผ่อนก็คือไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ใช่
9,000 กว่าบาท
ใช่
คือรวมหมดแล้ว
ใช่ครับ
จัดได้ทุกอาชีพ
ทุกอาชีพครับ
มีไฟแนนซ์ให้เลือกเยอะ
มี2แบงค์ครับตอนนี้ยังไม่เยอะมากทิปโก้กับธนชาติ
มี 2แบงค์ที่รับมีอะไรบ้างครับ ทิปโก้กับธนชาติ
ใช่ครับแต่ก็ผ่านง่ายทั้งคู่ครับ
แต่ก็ผ่านง่าย ใช่ ทิปโก้ผ่านง่ายนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องไปเน้นทำประกันชีวิตบวกเข้าไป ทุกเคสนะเพื่อนๆ
<laughs>
ในการผ่อนเขาจะบังคับทำประกันบวกเข้าไปนะ เพื่อนๆต้องดูดีๆเนาะ แต่ก็ดีเป็นข้อดีของเรา
ใช่
เรามีปัญหาอะไรขึ้นมาอุบัติเหตุเงี้ย รถก็เป็นของเราเลย
ครับ
ไม่ต้องเดือดร้อนคนที่อยู่ด้านข้างหลังนะ ที่เห็นเด่นชัดเลยเนี่ย ความแตกต่างคือล้
น้องแม่ตัวนี้ 18 นิ้วครับ
ออันนี้แบบ detail เขาให้สวยนะเพื่อนๆผมชอบล้อนะ ซึ่งแตกต่างจากคันนั้นเยอะมาก <laughs> คันนั้นดูเรียบๆง่ายๆนะ อ่ะดูล้อก่อนเลยแล้วกันเนาะ ยางก็เป็นยาง OEM นะ ดูทรงแล้วก็เป็นของ Goodyear ซึ่งทางนี้เขาใช้ Goodyear เยอะมากนะ ล้อสวยมาก เป็น 255/55 R18 ก็หาไซส์ยางง่ายเนาะ
ใช่
ในไซส์นี้ ก็ถือว่าสวยนะ ล้อแบบออกแบบสวยมาก ดิสเบรกมีให้กี่ล้อเอ่ยคันนี้
เบรก4ล้อเลยครับ
ดิสเบรกให้4ล้อเหมือนกันเนาะ ก็เหมาะสำหรับเป็นรถที่แบบว่าใช้งานในเมืองต่างจังหวัดก็ได้ ก็อาจจะไซส์เล็กลงมาหน่อย ลุยน้ำก็ได้ในระดับหนึ่ง
ประมาณฟุตหนึ่ง
ประมาณฟุตหนึ่ง แต่ก็อย่าลุยเยอะ
<laughs> ใช่
อาจจะมีปัญหาได้เนาะ ก็ถือว่าระบบความปลอดภัยเรื่อง ดิสเบรก4ล้อก็ถือว่าโอเคพอเพียงนะ นี่คือรูปทรงด้านท้าย ก็แตกต่างโดยสิ้นเชิง ซึ่งเห็นตัวนี้ กับตัวนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนาะ แล้วก็
ตัวนี้เขาจะได้ชุดแต่งลายสปอร์ตชุดแต่งสปอร์ตครับ
นี่
diffuser มาสปอยเลอร์แบบนี้
แล้วก็เซ็นเซอร์เทคโนโลยีที่ให้มาก็มี 6 จุดเหมือนกัน
ใช่หน้าหกหลังหก
เซ็นเซอร์กับระยะ 6 จุด กล้องรอบคัน ก็คือมันเป็นมุมมองแบบ Bird Eye View ใช่ไหม
ใช่ครับ Bird Eye View เลย
ก็คือเห็นรอบเลย
ก็ ค่อนข้างชัดมากครับ4 ล้านพิกเซลครับ
4 ล้านพิกเซล อันนี้เหรอ สปอยเลอร์เขา
ใช่ครับ
เฮ้ย มันมีตรงนี้
คือเขาออกแบบมาตามหลักพลศาสตร์ของไหล
หลอกแล้วนะ นี่ให้ลมเข้าตรงนี้นะ
มันจะทำให้รถคันนี้ยึดเกาะถนนมากขึ้นทั้ง diffuser ทั้งสปอยเลอร์ตัวนี้
ถ้าสมมติขับเร็วก็คือจะมีลมมา
หมดเลยครับ
กดท้าย
ใช่ครับ
ใน สัญลักษณ์ HEV ก็คือเติมน้ำมันเหมือนกันคันนี้ LED ทั้งระบบเนาะ
ใช่ครับ LED เต็มระบบ
เป็นไงบ้างครับเติมน้ำมันกันที
ก็ตัวนี้ 55 ลิตร 9195 E20 ครับ
รองรับหมดแล้วก็คือ
เหมือนกันใช่
95 ลิตรเท่าไหร่นะ55 ลิตรโอ้โห55
55 ลิตรครับ
ลิตรก็วิ่งได้ไกลเหมือนกันเนาะ เคลมไว้ที่กี่กิโลลิตรครับคันนี้
ค่าตาม Eco Sticker คือ 23.8
23.8 กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่
นี่ไซส์ขนาดนี้ได้ขนาดนี้นะน้องๆ Eco Car อีกแล้ว
ก็เขาจะเป็นSUV ไซส์ B ครับใหญ่ที่สุดในกลุ่มเดียวกัน
ข้างหน้าสวยนะ ข้างหน้าก็คือ LED เต็มระบบ ก็มี rack หลังคาให้
ใช่ หลังคาก็
มีนะ มี rack หลังคาให้ซันรูฟ คือ panoramic ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ย ข้างในเหมือนกันเลยอะคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันครับ
แต่อันนี้จะไม่ใช่สีชมพูเนาะอันนี้เป็นสีแบบนี้ สีน้ำตาล
Copper
Apple ภาษาเรียกเขานะ Airbag มีให้ กี่ใบเอ่ยคันนี้
เหมือนกันครับ6จุดครับ
6 จุดเหมือนกันนะ
6จุด
โอ้โห ร้อนตายเลยอย่างเงี้ยประเทศไทย
เนี่ย
แต่มันมีม่านเนาะ
เขามีม่านไฟฟ้าครับ
มีม่านแล้วก็ปิดมืออยู่แต่ว่าเปิดปิดไฟฟ้าอยู่ไอ้ตรงนั้นต้องปิดมือเนาะ เฮ้ยคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ มี เบาะ detail สวยมากนะ เป็น วัสดุน่าจะเป็น PVC
ใช่หนังสังเคราะห์
หนังสังเคราะห์ PVC นะ แต่ PVC เขาก็เกรดดีนะ ใครชอบแบบความหรูหรานะ เพื่อนๆตัวนี้ผ่านเลย ตอบโจทย์นะ เป็น texture ที่แบบดีมากอะ่ะ จอนี้เป็นไงบ้างครับ กี่นิ้วเอ่ย
12 นิ้วครับ Touch Screen
ให้มา 12 นิ้วรองรับทุกอย่าง
ใช่ Apple CarPlay Android Auto ได้ครับ
ให้หมดทุกอย่างเลยนะ
มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ครับ ฟรี 5 ปี
อ๋อ ใส่ซิมเข้าไปตรงนี้
เป็น eSIM ครับ
อ๋อเป็น
ฝังอยู่ในตัวรถเลย
ของค่าย
มันเป็นระบบ
True
telematics ครับ เชื่อมต่อกับ
ของ
dtac ได้ครับ
อ๋อ เอาใช้ของ
จะรับสัญญาณ dtac ครับ
dtac เนาะ โห ภายในสวย ภายในสวยมาก แล้วก็ตัวนี้
เกียร์ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold
ขั บง่ายมากเลยนะ มีแค่
หมุนครับ
หมุนเอา แล้วก็จอด ซึ่งรถเดิมนี่หายไปแล้วที่เป็นคันเกียร์เนี่ยไม่มีแล้วนะ
ใช่
โอ้โห
ถ้าเป็นรถเกตวอลจะเป็นทรงนี้หมดเลยครับ
โอ้โห ออกแนวเหมือนแบบ BM อะ Command อะ จอ Command หมุนๆเนี้ย ประมาณนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ที่วางแก้วแน่เลย นี่ที่วางแก้วนะ ตัวนี้ออกแบบแบบสวยมากนะ detail เขา ผมว่ามันก็สมราคาดีนะ นี่ดีให้มาแบบเต็มๆเลยเพื่อนๆโอ้ภายในสวย detail ดีมากเลย เดินได้เป็นสีส้มด้วยนะ มาดูฝั่งนี้บ้างแผงประตู กระจกไฟฟ้า4บาน
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็มีล็อกเด็กกันตกด้วย
ล็อกเด็กครับ ISOFIX
นี่แล้วก็มี 2จุดด้านหลังก็คือ
2 จุดด้านหลัง
เป็นสามารถยึดเบาะเด็กได้
ใช่ครับ car seat
คาร์ซีทได้นะครับ อันนี้พับ 60-40 หรือว่าพับ
เหมือนกันครับ60
60-40 เนาะก็ดึงตรงนี้นะเพื่อนๆง่ายมาก
ใช่ครับ
โอ้โหชอบตรงไอ้เนี้ยซันรูฟเขาใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ มีแอร์ให้นะ แอร์แล้วก็ที่ชาร์จไฟข้างหลังให้นะ โอ้โห detail สวย ไปดูข้างหลังแล้วก็ห้องเครื่องกันต่อ ใครมองหา
ก็ไม่ใช่เปิดไฟฟ้านะครับ
รุ่นนี้อยู่ อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้า
เป็นธรรมดา แต่ก็ไม่ได้หนักอะไร
แต่ก็ไม่ได้ดีดแรงเท่าไหร่นะ บางไฟฟ้าบางรุ่นนี่งัด ถ้าหลบไม่ทันก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่ต้องตกใจว่าสีด้านใน <laughs> มันเป็นอย่างนี้เนาะ มันก็เหมือนกับห้องเครื่อง ซึ่งด้านในเขาจะไม่ทำสีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็เป็นด้านๆหน่อย นี่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เอาอยู่ เบาะก็เหมือนกัน พับได้
อืม
ปะยางเหมือนกันนี่ตัวนี้แล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้
ใช่ครับแบตเตอรี่ก็อยู่ข้างหลัง ใช่
ก็ เราต้องพูดกันตามตรงว่า เขาใช้ตรงไหนมาคลายร้อนความร้อนแบตเตอรี่
ก็จะเป็น
มีร่อง
blower ครับ
blower
พัดลมตัวนี้ก็ดูดลมมาจากตรงที่นั่ง
ข้างหน้า แต่ระบายออกความร้อนลงข้างล่าง
ลงเนี่ยนะครับลงข้างล่างเลย
อ๋อ ลงข้างล่างเลยก็คือ
<coughs> ใช่ใช้ความเย็นในห้องโดยสารครับ
หายห่วง ไม่เหมือนกับ
ใช่
Honda Honda เขาจะ ระบบความร้อนเขาจะวนอยู่ในห้อง
อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ลดอุณหภูมิได้นะ นี่โอเค เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อเลย ก็ ดูระบบขับเคลื่อนนะครับ หัวใจหลักของรถคันนี้กันดีกว่า สัญลักษณ์สีฟ้าๆนะ สวยเลย น่าสั้นๆดีนะ ช่วงนี้นะ ปึ๊บ ไล่เข้ามา อันนี้ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมเนี่ย หรือว่า
ชาร์จไฟไว้ครับ
อ๋อ อันนี้ต้องปิดก่อนนะ
อ่า
เพื่อนเดี๋ยวปิดก่อนนิดนึง ชาร์จไฟไว้นะ ตัวนี้ให้เขาเห็น ระบบขับเคลื่อนแรงม้าแรงบิดเป็นไงบ้างครับคันนี้
ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเทอร์โบชาร์จเหมือนตัว
1.5 ลิตร
Haval H6 ครับ
ความร้อนก็จากเทอร์โบก็จะน้อยลงไปหน่อย
บวกกับ ใช่บวกกับมอเตอร์เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่ 190 แรงม้า
นี่เห็นชัดเลย รวมทั้ง2อย่างคู่กันก็คือ 190 แรงม้า
ใช่ครับแรงบิดก็ 375 นิวตัน
375 นิวตันก็ถือว่า โอ้โห
ก็ใช้ได้ครับเหลือ
พอเพียงขึ้นเขาได้อะไรได้สบายๆ
ๆบูช
นี่ยี่ห้อของอเมริกาด้วยนะ แต่อเมริกาน่าจะส่งไปให้จีนแหละ เพราะเขาติด Make in China แต่ก็ต้องเข้าใจว่า เทคโนโลยีปัจจุบันนี้จีนก็คือไม่เป็นรองใครนะ เรื่องทั้งทุกอย่างอ่ะเขาสร้างได้หมดทั้งเครื่องบินเรือดำน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
เรื่องรถนี่ก็คือเล็กๆของเขาเลย แต่ปัญหาที่ทุกคนกลัว เราก็ต้องพูดกันตามตรงว่ามันก็มีบ้าง เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะติดโควิด รออะไรบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย
อืม <laughs> ครับ
มันก็ต้องเข้าใจเรื่องตรงนี้เนาะ ต้องคนที่ชอบจริงๆแล้วก็ เข้าใจเลย
นโยบายสต็อกอะไหล่ของ Great Wall ก็คือ 95%
95% ต้องมี
ใช่ ใช่ครับทั้งตัวรถ
ในรถนี้ เพราะว่า
แล้วก็ของเราผลิตที่โรงงานที่ระยอง
โหยิ่งประกอบในประเทศด้วย
ใช่
ก็ยิ่งหายห่วงเรื่องนี้ได้เลยไม่ต้องรอนานอ่ะโอเคต้องพูดกันตรงๆแล้วก็ตัวนี้ก็มีแผ่นกันความร้อนให้กันเสียงได้ด้วย ก็ถือว่าโอเคนะออกแบบ ห้องเครื่องก็ถือว่าโอเคออกแบบสวยเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยเปิดห้องเครื่องดูหรอก ประมาณนี้มี ABS ให้ ABD มีทุกอย่างนะอยู่ตรงนี้ แบตก็เหมือนรถยุโรปเลยย้ายไปข้างหลังละ
ใช่
ประมาณนี้ไม่ต้องตกใจเปิดมาไม่เจอแบต ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปสรุปเบอร์กันเดี๋ยวให้น้องเขาปิดก่อน โดย detail สวยมากนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสีขาว ของเขาก็จะเป็นสีขาวแต่อันนี้จะเป็นสีแดง ประมาณนี้แล้วก็มีตัวนี้ แต่งมาให้เลยจาก โรงงาน เนี่ย
ใช่
ถือว่าโอเคนะ แดงตัดแบบโครเมียมหน่อยโอ้โหสวยสวย
ก็มีห้าสีเหมือนกัน ขาวดำเทาน้ำเงินแดง
ขาวดำเทาน้ำเงินแดง
ใช่
แต่ตอนนี้คือน้ำเงินมันไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
แต่ใครสามารถที่จะมาที่นี่ได้สามารถที่จะมาทดลองขับได้
ได้เลย
มีทั้ง2รุ่นเลย
ใช่
สบายๆ แต่ว่ารถไฟฟ้าแท้ๆเนี่ย 100% เนี่ยยังปิดจองไปละ
ปิดรับจองชั่วคราว
ชั่วคราวแต่ว่า
ใช่
ถ้าเขาเรียกว่าสิ้นปีนี้มอเตอร์เอ็กโปมาแน่นอน
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้เปิดจองต่อ
เพราะว่ายอดจองเขาประมาณ3,500คัน
ใช่เขาเรียกว่าง่ายๆผลิตไม่ทัน
<laughs> ใช่ครับ
อารมณ์ประมาณนั้นนะผลิตตามออเดอร์ไม่ทันนะ
ผลิตตามออเดอร์ไม่ทัน ช่วงนี้ก็ทยอยส่งมอบได้เยอะแล้วครับ
ทยอย เพราะว่าเริ่มเห็นวิ่งตามท้องถนนบ้างแล้ว
ครับ
ประมาณนี้ ก็ที่เห็นก็คือมีแวงใหญ่คันหนึ่งสีดำ
อ๋อ
มีคนซื้อไปอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เลยประมาณนี้ก็ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องปืนฝากเบอร์หน่อย
ครับผม094
094
506
506
9390
9390 ก็ติดต่อน้องปืนทั้ง
ใช่
ID Line และเบอร์โทรได้เลยโอเคคลิปนี้ขอบคุณน้องปืนมากครับขอบคุณครับนี่
ได้เลยครับ ครับ